ด้านหลังด้วยนิดนึงเออ
มื้อนี้มานั่งแยง
เออดีสวยเอามือขึ้นแง่นี่เออเออดีจะบ้าขึ้นที่เออเออมันจะบุกโก้งไหลเออนี่มัน
มานั่งแยงเบิ่งลูกถ่ายรูป ลูกมาถ่ายรูป ถ่ายพรีเวดดิ้ง
เออยิ้มจะบ้าเออยิ้มบ้านี่ทำนี่สวยยิ้มบ้าเออเลิศ
แม่ก็มานั่งแยงเบิ่งลูก
หนึ่งสองมาหนึ่ง
นั่งเบิ่งลูกสาว
โอ้ยงามหนึ่งสองสามนี่ขึ้นไปก่อน
ลูกสาว
หนึ่งสองหนึ่งสองสามนี่สวยยิ้มหวาน
สุดที่ฮักของแม่
นะฮะยิ้มหวาน
ฮักสุดหัวใจเด้อมื้อนี้เด้อแม่มานั่งแยงลูกสาว
ให้พุ่นเนี่ยพุ่น นี่เออยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเออนี่คนนี้สวยยิ้มหวานยิ้มให้
ใส่ เบิ่งนำกันเด้อ
ไอ้ขอแบบหัวเลยหัวเลยหัวเลยค่ะไอ้ขอพี่อารมณ์เลยถือไม้ถือไม้ถือหัว เออนี่ขออีกเนี่ยขออีกเนี่ย อ่ะสามสองไปหัวหัว
เด้ กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่
เออดี
กำลังถ่ายวิดีโออยู่นี่
เออนี่แหละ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 นี่มันหนึ่ง
นี่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเบื้องหลังเพิ่น
สามสองหนึ่งหัวหัว หนึ่งเออมันยังมันยัง
<laughs> ถ่ายภาพ เจ้าสาวก็หัวอยู่พุ่นเจ้าสาวตัวน้อยๆของข่อย
พร้อมพร้อมอีกนิดนึงเดียวขอแบบ ฟิวลมมาเลย
เจ้าสาวตัวน้อยๆของแม่อยู่พุ่นเด
อ่ะขอแบบกอดกอดกอดกอ้ดดอกไม้กอดดอกไม้ก่อนกอดดอกไม้เออแล้วก็หันหน้ามาครับหันหน้ามาครับเออขอเป็นฟิวนี่นี่นี่ยิ้มหวานนี่ก็คงยิ้มหวานเออเอาดีให้ได้ดีให้ได้สามสองหนึ่งเอ็ดมาเออใส่
อ ลูกสาวตัวน้อยอยู่พุ่น ลูกสาวตัวน้อยอยู่พุ่น
นี่
ไปจังถ่าย
อีกสิบเปอร์เซ็นต์ขออีกสิบเปอร์เซ็นต์ให้มันเต็มร้อยให้มันเต็มร้อยสามสองหัว
อ่า เจ้าบ่าว
หัวแห้งหัวแห้ง
นี่เจ้าบ่าว
จะบอกไปอยู่ข้างหลังไหม
เจ้าบ่าวอยู่นี่
อยู่ข้างหลังผม ขอให้บอกจะบอกขอให้นี่นี่
เจ้าบ่าวอยู่หันเด้อ
หัวไป เออ
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำข่อยแน่ดีใจนำข่อยแน่เด้
อ้าวอยู่ยังไม่ไกลคน
อ ดีใจนำข่อยแน่
เออ เออจับจับจับเป็นตาขึ้นมาโซ่นิดนึง
ลูกสาวหลาข่อย
จับเป็นตาขึ้นมาโซ่นิดนึง เออเออโอเค
ลูกสาวหลาข่อย
โอเค เขาขอไปป้อนป้อนหัวมาป้อนหัวมาเออไปโยนครับเออ
แม่ก็นั่งแย่งลูก
เขาอยู่ได้เลยเขาเกี่ยวมา
แม่ก็นั่งแย่งลูกอยู่พี่เด้อ
หนึ่งสองหนึ่งสอง ขอโอ้แสงหัวด้วยกันจะบ้าเว้ย
แม่ก็นั่งแย่งลูกสาวอยู่พี่เด้อ
เออยังมาหาเด็ดนะเยอะขอไปเห็นที่สิบสองคนเลยป่ะ เออ โอเคโอเคโอเคนี่นี่เออนี่สองขึ้นกันเด้อ ขึ้นกันเด้อขึ้นกันเด้อขอแป๊บแป๊บอีกแป๊บนึง
เพิ่นยังถ่ายอยู่พุ่น ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
อ่ะพร้อม จะบอกเจ็บยิ้มน้ำสาม เอาไม่ได้จะบอก
สร้างกล้องเพิ่นกำลังถ่ายรูป
ไม่ได้จะบอกอะไรคนสาวอะไร
เพิ่นกำลังเก็บภาพ
บอกเออนี่
เก็บภาพให้ข่อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
เออวันนี้วันนี้วันนี้สวยอ่ะเอาเด้อ
เบิ่งนำกันเด้อดีใจนำข่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พร้อม
ข่อยเห็นลูกข่อยเห็นลูกข่อยมีความสุขข่อยก็มีความสุข
สาม
ความสุขของแม่คือว่า ได้เห็นลูกมีความสุข คันลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุข
ไอ้คนหนึ่งวะ
นั่นที่นี่เพื่อเพิ่นสิได้
ไอ้คนหนึ่ง
เพื่อจะได้คลิปเด้อนี่เด้
เออหัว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 ที่เอาในอารมณ์นี่แหละ
อ เพื่อจะได้รูปภาพหนึ่งบ่แม่นของง่ายๆ
ระดับนี้แล้ว โอเคเดี๋ยว ยิ้มหวานยิ้มหวานหนึ่งสองสามหนึ่งสองกันหนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามนี่แค่เงาพอสามหัวว้า
เพื่อจะได้ตอนหนึ่ง สร้างภาพเพิ่นพุ่น
เออ โอเค
อ่า อ่าสร้างภาพเพิ่นพุ่น
ยากแล้วยากแล้ว
อ่าอ้าว
เอ
เบิ่งนำกันเด้อนี่
อยากแล้ว
เพื่อจะได้ภาพหนึ่งเพื่อจะได้คลิปหนึ่งเด้อนี่
นี่หลายนี่หลายเออ โก อ่าคนเดียวมาก อ่ะมา เอาจัด
เพื่อจะได้คลิปหนึ่งเพื่อจะได้ภาพหนึ่ง เห็นลูกมีความสุขผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความสุขเด้อความสุขของข่อยคือเห็นลูกก็มีความสุข
เอาโต๊ะนี้ไปทางกลางเลย ขอแบบแนวดิ่งดื่มดื่มดื่มเลยนะดื่มลอยเลย
แกงผู้อีนางไอ้ดู
ขอสักหนึ่งเด้อมาให้เพิ่นเด้อ ตกไหม